อย่างนี้
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนหนึ่งก็มาหอดบ้านลุงเลยเนาะ
มาโคกเราะ มาหลอกโคก
มันหลอกโคก มันโคกหลอกได้ปะ เจ้าเนี่ย ตอนนี้ก็มาหอด เพื่อน ลุงเนาะ ถ้าก็มาพอดแต่เอื้อยเนาะอยู่นี่ สบายดีเอื้อยเตี้ย
สบายดีจ้า
<laughs> จักตอกเขาเนาะจักขายบ่เนี่ย
จักหมัดเอง
ฮะ ไห้สะแหละอันนี้น่ะ
โอ้ย
ป้าบถ้าน่ะบ่ได้จื่อไผเนาะ บ่เห็นกันเห็นตั้งแต่สำได้ปะที่เพิ่นน่ะสำนี่บ่มาน่ะ
เฮ้ยแบบนี้แหละ
เนาะ
เด็กน้อย
บรรยากาศรอบๆเนาะบ้านลุง บ้าน เพื่อนติดกันติดกัน โห มาบ่พอป่าเนาะสิได้นำออกสวนว่าซะ ป่าออกไปก่อนนะเขาก็ได้ของมาฝากเนาะพี่น้อง บ่ได้เอามาแจกดอกเอามาฝาก นี่โด นักนักมาบ่ทันโหลดเขาเขาอันเจ๊แหล่น่ะมากับไผแหน่ หลายคนอยู่ไอเตี้ย
ดีโด ดีโดเขาแบ่งออกแพ็คหนึ่งเป็นบ่
สัตว์เดือทอง
เครื่องแบ่งออกตรงนี้
สันทองเขาเหี่ยวมาบ่
เออ
เออ เกลือกะทงหนึ่งเนาะ
แบ่งออก อันนี้ก็แบ่งเลยเด้
<laughs> แบ่งไว้ไปจำกินกับเขาบ่ <laughs> ออกสวน
กินกับเกลือซองไม่ลูกมันนี่นะ
<laughs>
ไปบอกพอกันมาสวยบ่
กันมาสวย กับเขาก็ไปซื้อ เอาพักกันเอาไปกินนะแม่ ฮัม นี่โด
ก็มาแบ่งกันคนละปองลูก
ไอ้บ่อยากบอกได้
<laughs> เอาไปแบ่งกัน เอาฝากร้านเนาะพี่น้อง เพิ่งๆมาหากันเถื่อหนึ่ง
แก้ให้น้องคนละปองคนละปอง
สบายดีกล้องแน่จังหน่อยจะกินใหม่ได้นี่
<laughs> ตัวน่าเสียบริจาค
อันนี้ลุงเนาะสบายดีลุง
เอออ่าสบายดี
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เนาะ
มาปันไดแหละเจ็บเจ็บโซ่อยู่นี่แหละ
เออ
เจ็บแข้งเจ็บขานี่
โดย แข็งเจ็บขาหุ่นน่ะบ่เห็นกันหึงเนาะ หลายปีเติบ
บอกประจำผู้เฒ่าบ่ เจ็บแข้งเจ็บขา
เจ็บแข้งเจ็บขานี่เด้ดิโดหักบ่เย็นคันบ่ไปแส่ก่อนลุงเอ้ย
โดยตอนนี้ก็ลงมาฮอดเที่ยงแล้วเนาะ เสียงน้ำแห้งแท้พี่น้อง
มาเพียงเนาะพี่น้อง ได้เข้าป่ามาใหม่แหละ ตอนนี้เขากับ เปลี่ยนมือกล่องเด้อพี่น้อง โอ้พอเฒ่าแล้วสิผ้าขวม ขวมคันพายเนาะ โอ้ย แม่หลังสิพะสิกะขวมหมดพี่น้อง เพิ่น พระประสันปลาทองเนาะไปก่อนเลย แม่หลังกำลังมาหอด มานำหลังสุเผินเนาะ ธรรมศาสตร์ที่เฮามากับไอ้ลั่นเมื่อแหละพี่น้อง มันถ่ายในนี่แล้วก็ โห
อันนี้มีป้าน้องมึง มองหมดจักว่า
พอเถาขึ้นมายามมอง
เบิ่งว่าคนได้อยากห่วงเนี่ย
มอง เอาลองเบิ่งด้วยลัง
ยกผ้า ยกผ้าเพื่อความปลอดภัย
โอ้ โหป้าจนเหน่า ป้าจนผู้จนเหน่า พี่น้องแม่หลังสิกะบ่พี่น้อง
ไม่นั่งให้เดียวไว้ ที่แต่นานแต่แบบ
พี่น้อง ตอนแม่หลังมาแม่หลังเสียวแห้งเนาะประกาศถ่าย จนมาหอดพังนี่อีกพี่น้องแม่หลังจังถ่ายได้เนาะ ธรรมศาสตร์บ้านเขาเจ้า ตอนมากับไอ้ลั่นน่ะน้ำมาร้ายแบบนี้เนาะ มันเป็นน้ำเขื่อนน้ำ
เอ๊ะ
ว้าย ไอ้หลังเราขึ้นฮอตเทิงเลยเนาะ เรียกกันแม่ ตอนนี้เขาก็ได้ขวมมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง บ่แม่นไปในนี่ติลุง บ่ได้ไปขั้นต้นนี่บ่ ไปบุ่งเทิงเพิ่นว่าพี่น้อง ไปตามหาเขาประสันป่าทองเนาะ ได้สุเฮามามื้อน่ะมาฮอดตัวนี้นี่ บุ่งต้นนี่
หาหน่อไม้นะ
หาหน่อไม้หาหอยนะ ธรรมศาสตร์ บ้านเขาเจ้า
ข้าวต้มบ่เสร็จ
เขาเจ้าต้มแล้วจิ้มเอาแต่หวนไปขายเด้ โอ้พี่น้อง ตามไอ้หลังไปลาสิพาไปใส่ อย่าตัดลูกมันสีอันน่ะมันสิหลีได้ฮะ
ตัดหน่อยหนึ่ง
ถือไม้หันกอเนาะ <laughs> พายพายทงคืออีกได้ พี่น้องเอ้ย
เวิร์ดกระเทยอีกแน่วะ
พายทงคืออีก ใช่ขอย พาเที่ยวส้มธรรมศาสตร์เนาะมื้อนี้นะ เดี๋ยวไปหอดกอนใหม่ฮะจะได้ถ่ายใหม่เนาะพี่น้อง
ไปฝึกจังโอ้
โอ้ยพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดก้อนใหม่เลยไปมันสิมีอยู่บ่ลุงคือบ่เอา
โอ้ยมีกันเลยถือไก่บ่
ไม่อย่า
ถือไก่ถือไก่ มาอย่างไร
เอ้ยไปอย่างเขาเอาเบิดแล้ว ทางก็ใกล้ไกลพี่น้องเผื่อสิฮอดป่าหน่อไม้
มาเด้อมาหาใหม่ดิเว้ย
ก็ปลายมันพุ่นลูก ก็ปลายลูก จังน่วมลงมา ไอ้ลัง
เอามาถึงมาเด้อ
ไม้พี่น้อง
นี่
คือสมองเนี่ยมันใครรู้ว่า
นี่น่ะพี่อ้าย เดี๋ยวนะเห็นแต่บอมแดงๆนะ นะ พี่อ้ายน่ะสงวน
ไป
ลูก บ้านคอกกับป้าบ้ามา
ตอนนี้ก็มาพอ ชุมนุมกังเลยเนาะพี่น้อง โอ้ไอ้หลังเราสิขึ้นไปพันไม้ใหญ่พี่น้อง
ก็บ่ได้กำลังก็ยังจะไปติด
มึง โอ้
ยกกันที่ข้าเจียวน้ำใหม่กันก่อนเจ้า
โห
เจียวใหม่กันก่อน
อันเพิ่นสิจับไม้ข้างกอเจ้าขึ้น
เออเอาเอา
แม่ว่าขึ้นทางนี้เจ้าบอกใครกลัวลูก
ที่
เออ
ยังปล่อยปล่อยทาย
เจ้าเจ้ากินไปเอาก็เดียวนั่นนะ
โอ้ย
ผม
แจ็คหนอกกันเดี๋ยวนี้
ที่ ที่อันนี้ก็
อืมพี่น้อง นี่เราก็ได้มาหาหน่อไม้เนาะ เผาเอา ไม่ใช่สวะไอเสือเราพามา
ที่อยู่เนาะแล้วมันก็หาเลาะที่นั่น
พี่น้อง หน่อไม้
หาใหม่ลำแล้วมันจะได้
เฮาก็อยากได้อยู่ ไหมจากลำ พอน้องอ้อยเนาะเพิ่นเผา หามากองไว้กองไว้แล้วก็เผาพี่น้อง เปลี่ยนกอใหม่เนาะ เปลี่ยนมาขึ้นกอใหม่พี่น้อง
ก็ตอนนี้ก็เนาะ ทำไมกัน
โอ้หน่อไม้
หน่อยตามก็
แดงอยู่คู่จึงคืนอยู่แต่บ่มีปัญญาเอาเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นสูงแล้วเฮาสิ บ่อยากเห็นปานใดเนาะ หน่อไม้นะ เอาเป็นรถสิบล้อก็ได้เนาะ หลังเพิ่นขึ้นเล่น มันพันลงมา โดยโดย ทางนั้นลุงเนาะเพิ่นพามาโห ลุงเสือด เขามาบ่ทันทุกเพิ่นทุกเพิ่นมาก่อนกับป้าสันป้าทอง มันก็พากันออกมาแม่กับลูก พ่อเฒ่าพามา นี่ได้เสือดสองอันนี่เสือด บ่บ่ยาก มันอยู่นอกพี่จุโดยจะเดอยู่นี่ ทางบ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ก็เอ้า หน่อไม้พี่น้องเอ้ยให้มันไก่บ้านเฮาเด้หน่อไม้ตัวนี้ก็มัดเลยพี่น้องตัวเผาน่ะมัดมันสิบ่อันนั้นมันสิบ่ไหลดอกตัวบ่เผา
ก็จะแต่งแต่งหา
เนาะพี่น้องตอนนี้กำลังพากันแต่งเอาเนาะเทิงเผาเผาปรากฏ
เอาว่ะตอนนี้เป็นอาหารเที่ยงให้บ่
พอแหละซ้ำนี่เอาออกแหละ
เป็นบอจนมันเกี่ยวแต่ก็ช็อตกันนี่อีกตอบหนึ่งเป็นแนว
เบิดมาสองหาบนะ
เปิด
ดู
ตัวเผาน่ะมันก็สิไข่กว่าตัวอันนั้นอยู่ดอกหาปลาเผาพี่น้องโหนไปสิหาพอดอีก
ขนาดอย่างมากยังมาไกลๆมันนี่แห่งหาบอย่างเนี่ย
ทำอย่างเมื่อได้บาทนี้นะ
ตอบทันดี
นาเต้าที่ในสอบนะ
เอาแบกอย่างเมื่อก่อน
แบบตัวไรอันนั้นแม่สิฮาร์ปในกระสอบน่ะโตเอาน้ำไม้เผานี่เอากระสอบน้ำมาซบเอาลูก
เด้อเอาเอาเอาออกเด้อทางมันไปยัง
เนาะ
นี่
เห็ดไม่ค้านก็ยังเห็ด
นะฮะเอาตัวใดแบบนี้
เห็ดก็ยังเห็ดนี่เด้นี่ตัวเผานี่นี่เด้นี่
หมัดใช่ไหมกระเป๋าหยัดใส่ตรงยางแบบเมื่อ
คลิปมาเฮานี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอ้ายลั่งคนอินดี้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
กะ ขาเบิ่งคลิปสองพี่เนาะ
ถ้าเบิ่งคลิปสองอีกเนาะคลิปนี้นี่ไปช่วยช่วยลูกเอากระสอบดำพุ่นย่านไผ่รวบได้
อาซี